นี่นะครับเราจะมาต่อวงจรของแบบฝึกหัด กิจกรรมท้ายบทที่ 6 กันนะครับ โดยอันดับแรกนะครับเราจะต่อ LDR นะครับ โดยขาข้างหนึ่งของ LDR นะครับ จะต่อกับ 3V3 นะครับ แล้วก็ จะขาอีกข้างหนึ่งนะครับ จะต่อกับ A0 แล้วก็ขาของตัวต้านทานนะครับ
ต่อไปจะต่อในส่วนของ Ultrasonic Sensor นะครับ โดยจะให้ตัวขาของ VCC นะครับ ต่อเข้ากับ ขาของ D5 D3 นะครับ ของตัวบอร์ด เป็นสายจ้ำสีเหลืองนะครับ แล้วก็ต่อเป็นขาของกาวครับ ต่อเข้ากับ กาวของบอร์ด จะเป็นสายสีม่วงนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเป็นขาของ trig จะต่อเข้ากับขา D6 ของบอร์ดนะครับ จะเป็นขาสีเขียวนะครับ ต่อไปจะเป็นขา Echo ครับ จะต่อเข้ากับขา D7 ครับ
ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ LED นะครับ โดยการต่อขา anode หรือขาที่ยาวกว่าของ LED นะครับ เข้ากับตัวต้านทาน ส่วนขาอีกข้างของตัวต้านทานนะครับ ให้เราเสียบเข้ากับ D4 นะครับที่โหนด ส่วนขาสั้นของ LED นะครับ หรือแคโทดให้เราต่อขากับกราวของโหนดนะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นการต่อสวิตช์นะครับ โดยขาข้างหนึ่งของสวิตช์นะครับ ต่อกับ D3 ของ โหนดนะครับ แล้วก็นะครับขาข้างเดียวกันของสวิตช์นะครับ ต่อเข้ากับตัวต้านทานนะครับ จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปอีกข้างหนึ่งของตัวต้านทานนะครับ เข้ากับ 3V3 นะครับ โดยจะเป็น ตรงนี้ครับ
ต่อไปจะเป็นการแสดงค่านะคะ กดครั้งที่1นะคะ จะเป็นค่าของ LDR ค่ะ ครั้งที่2นะคะ สถานะของ LED จะเปิดนะคะ กดครั้งที่3สถานะ LED ปิดค่ะ กดครั้งที่4จะเป็น หน่วยเซนและหน่วยนิ้วนะคะ 5 เป็นต้นไปจะแสดงผลจนไปกดครั้งที่1ใหม่ค่ะ